นุญาตให้กลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติในรูปแบบ New Normal ก็คือคลินิกเวชกรรมเสริมความงามนั่นเอง สาวๆ หลายคนนะคะที่ชื่นชอบการฉีดโบท็อกซ์หรือแม้กระทั่งการฉีดฟิลเลอร์ ก็บอกว่ารอมานานแล้วนะคะ แต่วันนี้มีคำเตือนเรื่องของการฉีดโบท็อกซ์ซึ่งไม่ได้มาตรฐานมาเพราะเขาไปตรวจสอบปรากฏว่ามีโบท็อกซ์ที่หลายคลินิกใช้กันนำเข้ามาจากเกาหลีมีปัญหาแล้วล่ะค่ะ
ปัญหาที่ว่านี้ครับก็คือการที่นำเข้ามาสำหรับสารตั้งต้น หรือว่ายาบางชนิดที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ผ่านการรับรองนะครับ เอกสารที่ใช้ในการแจ้งในการชี้แจงกับทางลูกค้าก็เป็นเอกสารปลอม เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางอย.ต้องเตือนให้ทุกคนระมัดระวังเกี่ยวกับการไปใช้บริการ ต้องมีการตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะเข้าไปฮะ
คุณหมอบอกเลยนะคะ ถ้าฉีดไปแล้วเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ 3-6 เดือนเดี๋ยวมันจะสลายไปได้เอง แต่หลังจากนี้ไม่อยากจะให้ใช้ค่ะ กรณีของคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.แจ้งเตือนภัย ให้ระงับการนำเข้าการจำหน่าย และให้มีการเรียกคืนการฉีดโบท็อกซ์นิวโรน็อกซ์ค่ะ ซึ่งเป็นโบท็อกซ์ที่นำเข้าจากเกาหลีทุกรุ่นและการผลิตออกจากท้องตลาดเนี่ยต้องเอามันออกไปให้หมดเพราะว่าตอนนี้มีการปลอมแปลงข้อมูลผลการวิเคราะห์ใช้สารตั้งต้นที่ไม่ผ่านการรับรองมาตรฐานและการคุ้มครองผู้บริโภคจึงให้โรงพยาบาลคลินิกเสริมความงามทุกแห่งระงับการใช้ยาเก็บส่งคืนผู้ขายใช้ยี่ห้ออื่นฉีดแทนได้สั่งบริษัทนำเข้าห้ามนำเข้าจนกว่าต้นทางจะเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งทางนายแพทย์พุทธิพงษ์ภูมิสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมความงามกรุงเทพ AIC ได้ขยายความจากกรณีดังกล่าวนะคะบอกว่าการฉีดโบท็อกซ์นิวโรน็อกซ์มีคลินิกในไทยทั่วประเทศเลยนิยมใช้มานานมากแล้วในการลดริ้วรอยปรับรูปหน้าเนื่องจากว่าราคาถูกในการนำเข้าการผลิตเนี่ยเอามาจากเกาหลีทั้งหมดและเบื้องต้นพบว่าคุณภาพไม่ได้มาตรฐานไม่เหมือนกันเลยกับโบท็อกซ์ฝั่งยุโรปซึ่งมีมานานกว่า 30 ปีสำหรับคนที่อาจได้รับการฉีดสารตัวนี้ไปแล้วก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลจนเกินไปค่ะคุณหมอบอกว่าสามารถสลายได้หลังฉีดไปแล้ว 3-6 เดือนก็เลยอยากจะเตือนผู้ที่จะใช้บริการสถานเสริมความงามต่างๆหลังรัฐบาลเนี่ยประกาศคลายล็อก 1 มิถุนายนก็อาจจะมีผู้ให้บริการบางรายนำยาโบท็อกซ์ตัวนี้มาให้บริการในราคาที่ถูกเพราะฉะนั้นผู้บริโภคต้องสอบถามแพทย์ให้ชัดรวมไปถึงเลือกสถานพยาบาลที่มีมาตรฐานและราคาที่ให้บริการก็คงจะต้องไม่ถูกเกินจริงรวมไปถึงไม่ควรซื้อยาด้านความงามผ่านทางอินเทอร์เน็ตมาใช้เองหรือมาให้คนรู้จักฉีดให้เพราะนั่นจะยิ่งไม่ปลอดภัยค่ะ
ปกติแล้วราคายาที่มาจากฝั่งเอเชียจะถูกกว่าฝั่งยุโรปคือราคาประมาณ1 ใน 3เท่านั้นเองซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่า คุณภาพของยามันก็จะแปรผันเกี่ยวกับเรื่องของราคายานั่นเองนะครับน่าเป็นห่วงและที่น่ากังวลก็คือหลังจากการปลดล็อกโควิดแล้วเนี่ยนะครับ สถานพยาบาลหลายๆที่อาจจะมีการแข่งขันกันลดราคา นะครับราคาเนี่ยอาจจะอยู่แค่ อาจจะลดราคากันเรียกว่า 80-90% นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นที่น่ากังวลเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยอาจจะมีการนำตัวยาที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมาให้บริการนะครับซึ่งอันเนี้ยจะทำให้เกิดปัญหากับผู้บริโภคได้ในอนาคตครับ
ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส.ก็ยืนยันนะคะว่าให้คลินิกเวชกรรมเสริมความงามสถานเสริมความงามเปิดให้บริการได้ตามปกติช่วงคลายล็อกระยะที่ 3 ในการเสริมความงามบริเวณใบหน้าอย่างการฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์สามารถทำได้แต่ว่าต้องมีมาตรการป้องกันโควิด -19 และการให้บริการก็ไม่ควรจะเกิน 1 ชั่วโมงต่อ 1 รายค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้ามาดูเรื่องของการเดินทางกลับของคนไทยกันบ้างนะครับหลังจากที่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลามีการเปิดด่าน